สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชมพระงั่งพิมพ์เล็กนะครับ วันนี้ได้พระมาใหม่นะครับ พระงั่งหรือไอ้งั่งนะครับ ได้มาใหม่หนึ่งตนนะครับ ดูนะครับคุณผู้ชม ผมดันพลาดนิดนึงนะครับ วันนี้จำพิมพ์ผิดนะครับ ผมคิดว่าเป็นพิมพ์เศียรโล้นนะครับ แต่ผมมองตรงนี้คือจุดตายนะฮะผมมองปุ๊บผมว่าพระแท้เลยนะครับ เลยซื้อนะครับ ก็แต่ก็เป็นพระแท้นะครับ เป็นพระแท้ที่มองแป๊บเดียวรู้เลยนะฮะเห็นไหมครับ มีทองเหลืองกับเนื้อของเหล็กอยู่นะครับ ก็เลยว่าชี้ได้เลยว่าแท้นะครับ แต่ไม่ใช่พิมพ์นี้นะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่พิมพ์นี้นะครับ ไม่ใช่พิมพ์นี้ ตอนแรกผมว่าคิดว่าพิมพ์หูยาวนะครับ พอดีดันนะครับ ก็อาจจะเกรดหักนะครับ เกรดด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ผมคิดว่าเป็นพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ที่เป็นพิมพ์หูยาวนะครับ ตามวงการที่เขาเรียกกันนะครับ วันนี้พระเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลยได้นำมาอัดวิดีโอเลยนะครับ วันนี้ครับ แต่ว่าคุณผู้ชมว่านะครับ แต่ว่ามองไปพระแท้นะครับ 100% นะครับ แต่เป็นพิมพ์เกรดเอียงนะครับ เป็นพิมพ์นี้นะครับนะฮะเป็นพิมพ์นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์นี้นะครับ จะมีจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เม็ดด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกรดตรงนี้ไม่มีกับตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็จะเหมือนพิมพ์เศียรโล้นนะครับ ก็จะเหมือนพิมพ์นี้นะครับ เหมือนพิมพ์นี้นะครับ แต่ก็นะครับ แต่เป็นพระแท้นะครับ เกรดตรงนี้หลุดไปนิดนึงนะครับ เห็นไหมเนื้อดินดำนะครับ แต่พระค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สวยงามนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ เนื้อดำนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ต้องขอขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปนะครับ